สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นนะผมนะอินุยาฉะนะเทพอสูรจิ้งจอกเงินนะผมนะ ก็จะมีนิดหน่อยนะผมนะเอามาให้ดูนะผมนะ ครับมาดูตัวแรกนะผมนะ แล้วเป็นแบบนี้นะผมนะเป็นโมเดลขนาดจิ๋วนะไม่มีฐานนะผม แต่ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะผมนะ แต่รู้ว่าเป็นพวกเจ้าชู้นะผมนะ <laughs> เป็นพวกแบบแอมสาวไปเรื่อยประมาณนี้นะผมนะ นะ ที่มือน่าจะมีหลุมดำอะไรสักอย่างนะผมนะถ้าจะไม่ผิดนะ ผมดูไม่จบนะผมนะดูไปได้หน่อยเดียวนะ นะผมดูไปได้หน่อยเดียวนะ เป็นการ์ตูนสมัยเด็กๆนะผมอ่ะ แล้วนี่ก็เป็นอันนี้จะเป็นกาชาปองนะผมนะนี่แต่ไม่มีฐานนะผม นะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้นะผมเป็นนางเอกนะผม จำชื่อไม่ได้นะผม ถือว่าน่ารักนะป้อมเปี้ยมนะท่านั่งเขาเปี้ยมเหมือนกำลังดุเนาะกำลังดุอินุยาฉะนะผมโอเค ไปมาดูตัวต่อไปนะผมตัวนี้ก็เป็นอินุยาฉะนะผมนะ เป็นงานของอะไรไม่รู้นะผม อืม นะ ครับหน้าตาจะเป็นนี้ตัวนิดเดียวนะผมตัวจิ๋วเดียวนะผมนะ มาดูต่อไปนะเป็นกาชาปองนะผมนะ เป็นเซตเดียวกับตัวนี้นะผมนางเอกนะ แต่นางเอกไม่มีฐานเฉยๆนะผมนะ นะผม แกะนะผม อันนี้เป็นมือสองนะผมแกะมาแล้วนะผมนี่ นี่ จะมีฐานใส่มาให้นะ กับตัวแล้วไม่รู้นะผมไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้นะ นี่นะ ผมยังดูไม่ถึงตอนนั้นนะผมแต่เคยเห็นมันผ่านนะผมตอนดูมันผ่านนะแต่ยังไม่เข้าเรื่องของตัวนี้นะผมตอนที่ดูนะ อืม มีฐานมานั่งก็จะมีแบบที่เคี้ยวนะผมอะ เนี่ยนะเซตเดียวกันเลยผมนะนี่ครับ นะแต่ไม่มีฐานเฉยๆนะตัวนี้นะ นี่ มีฐานไม่ใสเลยผม ครับมาดูตัวต่อไปกันผมนี่ เอากล้องไว้ก่อนนะผม นี่นะจะมีฐานมาให้นะผม ก็จะมีตัวมาให้นะใส่เข้าไปเลยครับผม ปุ๊บ อืม จะเป็นเจ้าหมอผีกันแล้วนะผมนะนี่นะ เรียกว่าหมอผีมันถือสร้อยด้วยครับผม <laughs> นะ หลุดอีกแล้วผม ถือว่าเป็นเซตเดียวกับนางเอกนะผมนี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นเซตมาให้นะผมนะผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะแต่ผมค้นมาให้นิดๆหน่อยๆนะผมนะ ว่ามีกี่แบบนะฉบับแบบนี้นะผมนะ นี่นะ อ่า ผมจะลองเอาฐานนี้มาใส่กับของทางนางเอกนะผมไม่รู้จะใส่ได้ป่ะนะต้องลองดู มันออกหลวมๆนะผมนะมันออกหลวมๆเลยนะผมนะ ถ้าใส่ก็จะประมาณนี้นะผมนะ นะ แต่มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะมันหลวมนะ วันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะผมนะสำหรับ เรื่องอินุยาฉะนะเอามาให้ดูเฉยๆแบ่งปันให้ดูเฉยๆนะผมนะ ประมาณนี้นะผม ก็มาให้ดูเท่าที่มีผมก็มีอยู่แค่นี้ครับผมนะครับ งั้นนี่ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ มาดูน่ารักน่ารักครับผมนะนี่ครับจิ๋วเดียวครับผมนะ